คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็วันนี้เรากับน้องมาหากันอีกแล้วรุ่นวันนี้เนี่ยมา2เบิ้ล2แล้วนะสำหรับเกมเสือดงเสือโดดแล้วนะวันนี้ใครที่อยากไปตามประตากันแตกเนี่ยบอกเลยว่าในตัวกลุ่มเนี่ยไม่ควรพลาดจริงๆนะสำหรับเกมโดดวันนี้ฮะมากันเยอะจริงๆนะเกมโดดนะใครที่ยังไม่ได้เข้าตัวกลุ่มไปดูตากันแตกเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมไปแล้วนะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไม่ใช่แล้วนะเข้าเกมกันมา300 บาทเสือโดดของเราเริ่มต้นมาเปิด bet 5เลยไม่อยากใส่ bet น้อยแล้วนะคือ bet น้อยที่ไรเนี่ยนี่เรียบร้อยเว้ย เอาดิ พระเจ้าช่วยกล้วย2ถุง ตั้งแต่กูเล่นมานี่เคยเห็นครั้งแรกเลยฮะกดดอกเดียวแตก โดดอ้าว ไป20 บาท โอ้โหแล้วก็แบบ อลังการปะโถ ตัวแพงด้วยนะตะกี้นะ อาจจะไม่ได้แพงเวอร์วังขนาดนั้นแต่ว่าถ้าตัวนี้มาเนี่ยคูณ10ยังไงก็เป็น100ได้แล้วนะตะกี้ เสือกไม่มาซะงั้น เหลือตั้ง3ตัวแล้วนะเมื่อกี้นะ คือคิดว่าเอ้ยมันจะมา3ตัวรอบสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใช่ไม่มาเลยแล้วนะ ไปเปิดฟรีเกมไป เนี่ย ไอตัวเนี้ย3ตัวเนี่ยคือมาดีมากแล้วนะ คือใครที่อยากจะเล่นเนี่ยผมบอกแล้วคอมโบนอกเนี่ย สะใจ นะเกมเสือโดดนะ แต่ส่วนน้อยเขาก็ต้องแบบ ที่เขาจะชอบแบบคอมโบนอกจริงๆอ่ะส่วนมากเขาก็ต้องการ free game กันหมดนะต้องการให้เสือมันโดดกันหมดแหละนะไม่งั้นชื่อมันไม่เรียกกันว่าเกมเสือโดดหรอกทุกคน แต่บางครั้งเนี่ยบางคนเนี่ยเอาทุนเข้ามาแบบ300-400อย่างเงี้ย แตกไป1,000 2,000 3,000 4,000เนี่ย ส่วนมากเขาบอกว่าได้จากคอมโบนอกกันหมดเลย ผมนี่งงมากแล้วนะว่าเอ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ free game แม่ง คือเสือไม่โดดให้เลยคือผมจะเรียกว่า free game นู่นนะ feature ที่เสือโดดแล้วนะเรียกว่า free game เนาะก็คือมันหมุนฟรีนั่นแหละทุกนะหมุนนะ สุ่มฟรีหาคูณ10อะ ก็นั่นแหละคือโอ้โหแต่ละคนบอกมาว่าเสือโดดแตกน้อยมากนะถ้านับเรื่องใน free game นะแต่ว่าพอได้คอมโบนอกเนี่ยคือหลักพันเนี่ยเขาไม่เกินนะทุกนะได้จริงๆผมก็งงว่าเฮ้ยแม่งมันเป็นเกมเสือโดดไม่ใช่วะทำไมแม่งตกต่ำถึงขั้นแบบได้คอมโบนอกแพงกว่าได้ในแบบเสือโดดเลยอะไรเงี้ย ก็วันนี้ก็มาตามบ้านแล้วกันอัตราการแตกมาให้พิสูจน์ให้มาลองกันพอดีเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยว่าวันนี้เนี่ยผมจะได้จากตรงไหนเยอะที่สุดหรือว่าจะโดนตรงไหนแดกเยอะที่สุด แต่ถ้าโดนแดกเนี่ยต้องนับเรื่อง bet ด้วยนะ bet ไหนเล่นแล้วแดกที่สุดนะดูนะ ตอนนี้อยู่ที่ bet 5ต่อไปเป็น bet 7อะเดี๋ยวถอยไปเล่น bet 3กัน ตัว50ไป
Nice. Yeah.
โอ้
Nice. Nice.
อ๋อ combo เลยฮะทุกนะ อ้าวเรียบร้อย เต็มแผงไปตรงนี้154 บาท combo นอกนะทุกนะ มี combo นอกได้อีกแล้วทุกนะ แต่บางครั้งอะนานๆทีถ้ามันจะโดดอะก็จ่ายมาดีๆก็ได้เนาะทุกเนาะ เออ นานๆทีจะโดดแม่งเสือกจ่ายไม่ดีซะงั้น หลายรอบละนะโดนนะทุกนะก็หนีจากวัวโดดมาเจอเสือโดดอีกนี่คือปวดหัวแน่ๆ
Nice.
แต่งั้นก็ต้องลองโดนก่อนแล้วนะปะ อ่ะโอ้โหประทัด แล้วคือถ้าเกมเนี้ยไอเกมเสือโดดเนี่ยมันไม่เหมือนวัวแล้วนะคือวัวเนี่ยมันโผล่มาตัวนึงแต่ว่ามันยังมีโอกาสเปลี่ยนได้ตัวอื่นใช่ไหมแต่ไอเสือเนี่ยคือถ้าโดดปุ๊บอะแม่งล็อก คือหมายถึงว่าล็อกให้แบบเราสุ่มได้ประทัดแม่งก็ต้องรอลุ้นว่าจะได้ประทัดคูณ10หรือเปล่านะแต่ถ้าเป็นเกมวัวเนี่ยมันยังมีโอกาสให้ลุ้นให้ได้เปลี่ยนตัวด้วยนะ เออ อันนี้มันคือข้อดีมันอ่านเรียบร้อย189 บาท เมื่อกี้โดดไปเท่าไหร่วะ20 กว่าบาทเหรอ เฮียเอาเรื่องเหมือนกันนะ bet 7เราไม่เอาอะไรเลยวะโทษนะ bet 7 combo น้อยอ้าวกำลังบ่นเลย140 bet บุ้ย140 บาทไปแล้วนะ เอ้ยตะกี้กำลังจะบ่นเลยว่าไม่เอาอะไรเลย combo นี่คือจ่ายน้อยมาก แต่ว่าได้อยู่ทุกคน ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงสลับกันไปฮะยังไม่ได้แบบการันตีว่าจะขึ้นได้ตลอดนะทุกนะ
Nice.
มันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงเวลาด้วย อันนี้ก็ตามมาตากันแตกมาเหมือนเดิมแล้วนะ คือไม่ตามแล้วมันกินไม่ได้นอนไม่หลับไงประเด็นอะ
Yeah.
ไม่ยอมโดดด้วยกักจัดเลยหมุนนานแล้วไม่พอหมุนนานไม่พอยังกักโดดอีกเอาเข้าไปพี่นี่ bet 10แล้วนะ แม้แล้วนะผมบอกแล้วว่า แค่500 กว่าบาทเนี่ยยังการันตีไม่ได้ว่าเราจะได้หรือว่าเราจะเสียแล้วนะ
Nice. Nice.
เอาวะทุกคนนะเปลี่ยน bet กันบ้างดีกว่า เฮ้ย เอ้าคูณ10เรียบร้อยอู้1,360โอเค combo นอกล้วนๆ ไม่มี free game เลยแล้วนะ โหส้มอีกแล้ว น่าเบื่อมากเลยกับส้มแล้วนะ300 บาทเอาโอเค ได้อยู่ ได้อยู่ถือว่าได้อยู่
Yeah. Nice. Nice. Yeah. Nice.
โอ้โห เริ่มกดเริ่มไม่ออกเว้ยเฮ้ย เริ่มกดเริ่มไม่ออกแล้วนะตอนนี้ นี่คือนั่งเงียบนี่คือรอดู combo แล้วนะอะ ผ่านมาเล่น bet 5 auto 10บ้างแล้วกัน เดี๋ยวเรากลับไปจัดกัน bet 10ต่อแล้วนะยังคาใจอยู่กับ bet 10ผมยังรู้สึกว่ายังมีโอกาสได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะโดดหนักให้ผมมาดูนะ คือแม่งโดนคูณ10ก็จริงกันตะเกียโดด แม่งเสือกเป็นส้ม
Yeah. Nice. Nice. Yeah.
ไม่น่าจะไหวแล้วนะ ก็ถ้าไม่มาไม่ออกจริงเนี่ยผมก็ไม่ต่อแล้วนะ เอาเท่าที่เราไหวแล้วนะ อย่าไปฝืนเล่นกันมากเด้อ คือพยายาม save ทุน save อันนี้ตัวเองด้วยแล้วนะ บางคนใส่กันหมดแบบโอ้ไม่มีเหลืออะไรอย่างเงี้ย ตัง ต้มอีกแล้วว้าย อยากจะบ้าตายกับส้มจริงๆทุกคน อันไหนคูณ10 300 บาท เฮ้ย1,800วกกลับขึ้นมาเหมือนเดิม เดี๋ยวแม่งก็แดกเหมือนเดิมอีก เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย 4,000 โอ้โหโอเค ตรงนี้สวยงามมากทุกคน
Nice.
เฮีย combo นอกสวยจริงทุกคน เฮ้ย
Yeah.
กำลังบ่นส้มไปเลยฮะทุกคนนะฮะ
Nice.
จัดมาเต็มเต็มแผงตะกี้ตัวแพงนะทุกคนนะ bet 10เท่านั้นทุกคน 4,000 กว่าบาทตะกี้ ไม่ได้ตัดต่อนะเร็วๆแล้วนะเห็นหน้ากระดานลงกันแบบเร็วๆแล้วนะอุ้ยไปต่อดิ รอเหี้ยอะไรล่ะครับ ไปต่อสิครับ combo นอก สะใจจัดทุกคน เมื่อกี้นี่ combo นอกคือใส่สุดจริงๆนะไม่ใช่ free game โน่นนะ คือ free game อ่ะถ้ามันเข้าอ่ะสูงสุดมันคูณ10มันก็แค่ได้แค่นั้นนะ
Yeah.
มันก็ได้แค่เท่าที่ตัวมันจ่ายอ่ะแต่ว่าถ้าเป็น combo นอกคูณ 10แล้วแบบหลายๆตัวโอ้โห
Nice. Nice.
ใส่สุดมากทุกคน เมื่อกี้นะ อ่ะไม่น่าจะมาแล้วนะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะผมเอาไม่เอาลงต่ำกว่า 6,000 ดีกว่าอ่ะก็ประมาณนี้แล้วนะใครที่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับผมแล้วก็ตัวกลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยอัตราการแตกเนี่ยไม่อยากให้พลาดจริงๆเกมโดดตอนนี้แล้วนะ ก็เกมเสือโดดเนี่ยผมส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันมาแล้วนะช่วงนี้นะ แต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะมาทุกช่วงเวลานะครับผมนะใครที่อยากเล่นอยากตามเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์และที่ปักหมุดไว้นะครับผมก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะสวัสดีครับ